วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ ไอ ดี บากินะครับผม ตอนนี้ก็ผมได้ตัดสินใจอยู่นานอยู่นะ เพราะว่าผมคิดว่าตัวรอบนี้มันเก่งมากนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะ ผมคิดว่ายานามิเนี่ยมันน่าจะติด meta ไปยาวๆ แล้วผมชอบตัวที่ skill แบบนี้ แล้วมีความสามารถ hyper แบบนี้ด้วยนะ ชอบมากนะ แล้วคือตั๋วผมอ่ะเปิดไปหมดแล้วนะครับ ไม่ออกเลยนะ ก็เลยว่าคืออาจจะต้องเสีย ruby แล้วนะครับ เฮ้ย เหมือนรอบบาวล็อกปะเนี่ยอืม แต่ผมคิดว่าน่าจะออกไหม เออ ที่จริงก็อยากได้อะแต่ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกอะนะ ที่จริงทุกคนก็ควรจะเก็บเพชรไปเปิดเกียร์จะคุ้มกว่านะ แต่สำหรับผมมัน มันเริ่มแบบว่าหมดความอดทนแล้ว <laughs> คือเอาจริงๆตั้งแต่บาวล็อกอะผมเปิดไปตอนนั้น เอ่อ เท่าไหร่นะ เก้าร้อย เกิน เก้าร้อยได้ดีประมาณ พันสองร้อย อะ แล้วตั๋วอีกประมาณ สองร้อย อะ ไม่ได้เลยนะครับ แม้แต่ เอ่อ บอส ซี อี โอ ก็ไม่ได้นะครับ แม้แต่บอส ซี อี โอ ก็ไม่ได้ ไม่ได้สักตัวเลยอะ เออ รอบนี้มาดูดิว่าผมจะเกลือซ้ำเกลือซ้อนเกลือซากไหม เรามาดูกัน หนึ่ง ไป โอ้โห สามร้อยเพชรผมบินละ ผมไม่น่าได้เก็บแล้วอะทุกคน ไม่น่าได้เก็บถึงละ กะจะไปเปิดเกียร์อยู่นะ เก็บไปเปิดเกียร์คริสต์มาส แต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า เออ เออ เออเฮือ หมดแล้ว รอบนี้น่าจะเกลือนะครับ ไป แมวน้ำ โอ้โห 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 เกลือซ้ำ เกลือซ้อน เกลือซ่าของแท้ ผมขอไปเปิดเกียร์ย้อมใจแล้วกันนะ เดี๋ยวมันก็ไม่ออกแล้ว เขาเรียกว่าหมดละ ไอดีนี้เป็นไอดีที่ผมให้เลยว่าเป็นไอดีที่เกลือแทบจะที่สุดละ ในทุกๆ ทุกๆ อ่า ทุกๆ ไอดีของผมอะผมให้เลยไอดีนี้เกลือสุดละ เกลือสุดๆ เกลือแบบสุดๆอะ เอาช่างมันแล้วกันนะ อืม ผมหมด หมด หมด หมดคำจะพูด เอาจริงอะ คือควรจะเก็บแหละ แต่ผมก็อยากได้ตัวด้วยไง แล้วไปเปิดเกียร์ย้อมใจก็ไม่ออก <laughs> ไม่ออกสักอย่าง แต่ก็มันไม่ มันออกยากอยู่แล้วนะ rate drop เกมเนี้ยนะครับ มันออกยากอยู่แล้วแหละ มันก็เป็นปกติที่มันจะไม่ออกนะครับ หมดคำจะพูด ไม่มีอะไรจะพูดเลยทุกคนผมแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะคือผมก็พอจะแบบว่าเดาได้คร่าวๆแหละว่ามันก็จะอาจจะไม่ออก แต่มันก็ไม่ออกจริงๆนะ ผมก็ต้องใช้ทีมเดิมไปเรื่อยๆอะนะ ถ้ามันไม่ออกก็อาจจะมีรอบนึงที่เราดวงดีคิดในแง่บวกเข้าไว้นะครับ ในรอบเนี้ยตัวเก่งนะ ไม่รู้ว่าตัวความสามารถ hyper แบบนี้มันจะมาอีกเมื่อไหร่ไง ผมก็เลยอยากได้นะ แล้วไอดีนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ ทำอะไรไม่ได้นะ ไม่ได้มันก็คือไม่ได้นะ หมดลุ้นแล้วนะครับ น่าจะผมน่าจะเอาเกียร์ที่เหลือ เอาเรือบูบี้ที่เหลือที่หมดเดือนเนี่ย ไปเปิดเกียร์นะ ผมไม่น่าจะได้เปิดคริสต์มาสแล้วมั้งนะ ตอนแรกก็กะว่าจะไปนะ มันเริ่มไหลตั้งแต่บาล็อกแล้ว ผมไม่มีกำลังใจในการเก็บเพชรตั้งแต่บาล็อกแล้วอะทุกคน ทุกคนเข้าใจ feel ป่ะ คือแบบผมหมดใจอะผมไม่อยากเก็บเพชรแล้วอะ ผมก็เลยเปิดแบบ คนหมดใจนะครับ ที่จริงก็ควรจะเก็บนะ ควรจะเก็บให้ถึงแบบการันตีอะแล้วค่อยเปิดอย่างเงี้ยนะ มันจะคุ้มกว่า เพราะว่า เราได้แน่ๆไง แต่ถ้าเราเปิดไปอย่างเงี้ย สมมติเราเปิดรอบละ เก้าร้อยแล้วกัน เก้า อ่า ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ รอบละ อืม เดี๋ยวคูณ เดี๋ยวนะ อ่า รอบละหกร้อยก็ได้มั้ง สมมุตินะ แล้ว แล้วเปิดไปห้ารอบอะ ได้การันตีเกียร์แล้ว สมมติถ้าคุณไปเปิดรอบเดียว แต่ว่าถ้าคุณเปิดห้ารอบมันก็ไม่ได้ไง แยกไปเปิดคนละรอบอย่างเงี้ย แต่ถ้าดวงดีอะ เปิดหกร้อยไปห้าชุดอะอาจจะดีกว่าก็ได้นะ ใครจะไปรู้อะ แต่เราแค่จะไม่ได้การันตีนะ แต่การันตีอาจจะออกหกดาวก็ได้ ใครจะไปรู้ อืม ว่าเขาถึงเก็บกันถึง เจ็ดพัน บี้นะ เพราะมันได้การันตีไง ไอดีผมก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ไม่มีอะไรคืบหน้า เออ หมดไฟ ผมหมดไฟ หมดไฟจริง <laughs> หมดใจแล้วก็หมดไฟ ไฟผมเริ่มมอด ช็อตนี้ มอดตั้งแต่บาวล็อก จนมาถึงตอนนี้ มอดยิ่งกว่าเดิม <laughs> เออเฮือเฮือ อ่าเฮือ เดี๋ยวปิดอันนี้เดี๋ยวผมน่าจะเปิดเกียร์ต่ออีกนะ เปิดแล้วไม่ไหว แบ่งเป็นอย่างนี้ดีไหมทุกคน สี่สิบวิสองรอบ แล้วก็ห้าสิบวิสองรอบ เฮ้ย เวอร์นะ แบ่งงี้ มีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์ได้ลุ้น ไม่แน่ ไม่แน่ผมอาจจะแบ่งเปิดอย่างนั้น เออ ไอดีบากิ ไอดีบากิเป็นไอดีที่ผมให้เลยเกลือสุดๆ เกลือไม่ไหวอะ เกลือแบบว่าสุดๆไปเลยอะ ไอดีหลักผมนี่คือดวงดีนะ ไอดีพวกไอดีรองๆอื่นๆนี่ผมก็ว่าไม่ได้แย่ขนาดเนี้ย อันนี้คือแย่แย่จัดเลย แย่ไม่ไหว อือ เดี๋ยวให้ดูเกียร์ไอดีนี้หน่อยแล้วกันเนาะ นี่สายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็อย่างที่คิวกิฟบอกนะครับ ไม่ได้เติมนะ แต่ที่จริงรอบแบบมาดีกับไอ้รอบของบาเอ่อรอบของรูเดียนนี่ผมว่าผมดวงดีอยู่นะ มันอาจจะดวงผมอาจจะหมดตั้งแต่รอบของนั้นแล้วก็ได้ แล้วหลังจากนั้นมาผมก็ไหลยาวเลย ให้ผมเปลี่ยนดีกว่า เจสก้ามาไงเนี่ย ไปไปเก็บไปเก็บไปเก็บไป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  อันนี้มาดีกว่าอันนี้มาดีกว่า นี่ เกียร์ก็ตึงๆอยู่นะ เกียร์ก็โอเคเลยอ่ะ ผมเมื่อกี้ถ้าได้ตกแต่งไฟมาอีกนี่ผมใส่เลยเนี่ย ใส่เสร็จเรียกไปรถแรกก็โหไม่อยากจะคิด แต่ไม่ได้ไง ก็เลยไม่ต้องคิด ผมก็เลยขีดไปเลยไงไอ้ทีนี้ก็เลยขีดเลย ตั๋วที่จริงถ้าจะหาน่าจะหาได้จาก ภารกิจอันนี้แหละไม่น่าหาได้จากอื่นละผมหมดละ หมดตัวหมดใจ หมดแล้ว ทุกอย่าง หมดสิ้นแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ มาเปิดไอดีนี้เพชรก็หมดตูดแล้วนะครับ ไม่ดองละ จนกว่าผมจะได้ของดีๆหน่อยอ่ะแล้วก็ เออ รอดูแล้วกันนะ จุดจบ ไม่ไหวเกลือไม่ไหว จุดจบไอดีสายเกลือเอื้อ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ความเกลือผมหน่อยนะ สายฟรีเหนื่อยจริงๆ ไปแล้วครับสวัสดีครับ